สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับพันในช่องพัน and Friend วันนี้นะคะเราก็จะมาเอ่อกินมาม่าเกาหลีให้ดูนะเมื่อกี้เราก็กินไปแล้ว คำหนึ่งเผ็ดมาก เราจะให้ดูสีของมันนี่เผ็ดมากเลย เห็นไหม สีเข้มมากค่ะ เออกินแค่คำเดียว โอเคค่ะ เราจะจับเวลาในนี้นะ มันอาจจะมองไม่เห็น โอเคเราจะกดเริ่มเลยหนึ่งสองสาม จับแล้วนะคะ อือ เผ็ดมาก อืมตอนนี้ยี่สิบห้าวิแล้วนะคะ เผ็ดมากเลย ดูสีก่อนนะคะ ทีนี้เราจะไม่ตัดต่อนะ หนึ่งนาที นี่นะคะเราขอ ไม่ทำนะคะเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆแต่ว่าเราขอท้า ท้าช่อง Mo Pop Channel นะคะแล้วก็ช่อง Phil and Friend นะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย